สวัสดีวัน
สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ติดตามนะครับใน Facebook Fanpage โทนบางแค FC นะครับแล้วก็ YouTube นะครับโทนบางแค FC นะครับต้องบอกเลยว่าปีนี้นะครับที่ผ่านมานะครับเราได้เจอในเรื่องหลายๆเรื่องของสถานการณ์โควิดเรื่องของปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับปีใหม่ปีนี้นะครับผมนะครับและทีมงานนะครับของโทนบางแคแล้วก็บริษัทพระเครื่องเมืองไทยนะครับก็ขออวยพรให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับจงมีแต่ความสุขนะครับความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จในปี 2564 นี้นะครับต้องบอกเลยว่าปีนี้นะครับจะเป็นปีที่มั่นคงมั่งคั่งนะครับและดีที่สุดอีก1ปีนะครับต้องบอกเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ว่าปีนี้นะครับเราจะทำงานหลายๆอย่างหลายๆด้านนะครับเพิ่มขึ้นนะครับก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกได้ติดตามกันนะครับปีใหม่นี้นะครับขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับคุณพระแก้วมรกตคุณพระพุทธชินราชนะครับครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหลวงปู่ไปวัดกำแพงหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนะครับจงดลบันดาลให้ท่านนะครับมีความสุขความเจริญสมปรารถนาทุกประการตลอดปีตลอดไปวันนี้ก็ขอ Happy New Year ครับสวัสดีปีใหม่ครับ